แช่อย่าแช่อย่าแช่
Stop punching.
ไม่นิ่งไม่นิ่งเลยไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่งพยายามอย่านิ่งอย่าอยู่นิ่งเลิกอย่าอยู่นิ่ง อ่าแน่แน่แน่ หนักเราเลยเลย หมดถึงให้หมดก็อ่าแล้ว โอ้ย โต้นิดนึงโต้โต้นิดนึงเลยไม่งั้นเดี๋ยวเขาต่อยไม่รอดอ่ะ โต้นิดนึงอ่ะโต้หน่อยโต้หน่อย โต้หน่อยเลยโต้หน่อย โต้เลยโต้โต้โต้หน่อยโต้หน่อยเยอะ นั่งยังไงนั่งยาว ไปหมดไปหมดเลย โต้ด้วยเลิศเลิศโต้ด้วยเลิศเลิศโต้หน่อยโต้หน่อยอ่ะโต้หน่อย หมุนมาเลิศหมุนมาหมุนมา เฮ้ยเฮ้ย หมุนมาเลิศหมุนมาหมุนมา เอาแล้วลองดู เอาเว้ย เอาหน่อยเลิศโตด้วยเลิศ โตโตโต งัดขึ้นมางัดฮุกอุ้ย โอ้ย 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 Stop punching. เดียวเลยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เอาละครับและนี่คือ The Fighter World Boxing คู่ล่าสุดของเรานั่นเองนะครับชกกันครบ หก ยกนะฮะผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยนะครับและผลการตัดสินนะครับก็เป็นไปแบบเอกฉันท์นั่นเองครับผู้ชนะได้แก่มุมแดง ดังลูกเจ้าพ่อโรงต้ม The winner goes to red corner ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับทางผู้แพ้ด้วยนะฮะเพชรสยามเพชรปตอนั่นเองนะครับ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมามันกันต่อกับ
สัมภาษณ์หน่อยครับดัง
ครับผมสวัสดีครับ
พอใจไหมผลการชกวันนี้
ก็อืดครับอืดหน่อยครับ ไม่ได้ต่อยมาน่าจะสองปีได้
ครับ
ครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
เห็นเห็นทางโปรโมเตอร์คุณเอียงบอกว่าจะปูทางให้ไปสู่การชิงแชมป์ด้วยเร็วๆนี้
ก็ต้องขอบคุณเฮียเอี้ยงด้วยครับ ที่จะสนับสนุนครับ ผมก็จะทำผลงานให้เต็มที่ครับ
ครับ
ไม่ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อ พี่น้องชาวไทยของเราครับผม
ครับ แล้วน้ำหนักเท่าไหร่ครับที่เราคิดว่าเราพร้อมที่จะขึ้นชิงแชมป์สักครั้งหนึ่ง
เอ่อทางหัวหน้าโค้ชร้อยร้อยโทชนรุดีแพทย์ครับก็วางไว้ร้อยสิบห้าปอนด์ครับ
ครับ ร้อยสิบห้าซูเปอร์ฟลาย
ครับ
อื
ครับ
แล้วซึ่ง ดับเบิลยู บี เอ เอเชีย ดับเบิลยู บี ซี เอเชียเขามีแชมป์หมดแล้วนี่
ก็ วัดได้หมดครับ <laughs> ก็
วัดได้หมดนะอ่าแล้วอยากชิงกับใครบ้างกว่ากันตอนนี้
ก็ต้องลองต้องถามทางโปรโมเตอร์ครับว่าฟอร์มอย่างนี้จะสู้ใครได้ครับ
แต่ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียก็รู้สึกจะเป็นสามนะ
<laughs> ครับ
สามแทนเทเลคอม
ครับ
ส่วน ดับเบิลยู บี ซี เอเชียก็เป็นเอเดียนเลลาซาน
ครับ
มองแล้วว่าอยากสู้กับใคร หรือคิดว่า เส้นทางไหนเรา
ครับ
ไปได้ง่ายกว่ากัน
ก็ถ้าถามส่วนตัวก็ น่าจะให้ทางหัวหน้าโค้ชกับโปรโมเตอร์ดีกว่าครับที่จะตอบตอบคำคำถามนี้ได้ดีกว่าตัวเราครับ
ครับ ครับ อืม
แต่สำหรับเราใครก็ได้ครับ
ครับ
<laughs> พร้อมพร้อมได้หมดครับ
แล้วยังมีสถาบันอื่นอีกนะ อย่าง ไอ บี เอฟ หรือ ดับเบิลยู บี โอ นะ
อ๋อ
ถ้าไปทางนั้นก็ได้
ไม่ค่อยทราบเรื่องมวยอาชีพเท่าไหร่ครับผมว่าสายไหนเป็นสายไหนครับ
ครับ โค้ชครับ สัมภาษณ์นิดนึงฮะ
ครับผม ครับผม
ดังนี่ ไฟต์นี้พอใจแค่ไหนครับ กับการที่วันนี้ชนะคะแนน
ก็ ก็ คือหยุดไปนานนะครับหยุดไปนานแล้วก็ก็ยัง
ครับ
การออกหมัดออกอะไรก็ยังยังติดสมัครเล่นอยู่ยังต้องเน้นมากกว่านี้
ครับ ครับ
ครับผม
อืม แต่ลีลาท่าทางนะครับเขาเป็นมวยมีเสน่ห์นะ
ครับผม ครับ
แฟนคลับเขาเยอะนะ
ครับผม ครับผม
นะฮะ แล้วถ้าเกิด มีโอกาสได้ได้ชิงแชมป์อยากให้ชิงรุ่นอะไรครับ ในความคิดของโค้ช
ถ้าทางผมก็ เอ่อดัง ก็เป็นมวยเตี้ย
ครับ
ก็ถ้าขึ้นร้อยสิบแปดก็ยากร้อยสิบห้า น่าจะร้อยสิบห้าดีที่สุดก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมเตอร์ด้วย
ครับ
คุณเลี้ยงด้วยว่าจะให้ให้ ลงไปจะให้ชกยังไงให้ชกรุ่นไหน
คือ คือร้อยสิบห้าเนี่ยเราตั้งใจ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ต้องปูพรมไปเรื่อยๆ
ครับผม
ส่วนถ้าจะไปเจอกับสถาบันไหน พร้อมไหม
ก็
ชั่วโมงนี้บอกว่าพร้อมไหมฮะ หรือต้องหรือต้องอุ่นหมัดอีกสักไฟต์สองไฟต์
ก็ ได้อีกสักไฟก็โอเคแต่ถ้าแต่ถ้าโปรโมเตอร์ให้จัดให้ก็
อีกไฟต์หนึ่งก่อนนะ
จะเตรียมตัวให้ดีที่สุดครับ
ครับโอเค
ครับผมครับ
อ่าดังนิดนึงครับ
ครับครับ
ครับผม
อ่ะเพชรสยามมาโตกันหน่อย รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ อ่า ครับผม เพชรสยาม
ครับ
วันนี้ เราก็ประคองตัวนะ รู้สึกว่าเราก็ชกแบบ ไม่ คือพยายามไม่ออกหมัดอะไรเท่าไหร่นะ
ครับ
นะอ่ะทำไมเราถึง วางเกมไว้แบบนี้ ไม่ใช่น้ำหนักเราหรือว่ายังไง
ก็ อันดับแรก เสียเปรียบเรื่องรูปร่างครับแล้วก็น้ำหนักหมัดก็อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
เรื่องเวทก็ขึ้นมาเยอะครับ
อืม นะครับ
ก็ชกประคองตัวไปครับ
ครับ ถือว่าโชคดีนะไฟล์นี้
ครับ
นะครับ อ่ะ พี่
ครับผม
คุยอะไรกับน้องเขาหน่อย วันนี้ชนะเขาเรียบร้อยแล้ว ขอโทษขอโพยกันหน่อย
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับอยู่ด้วยกันครับ <laughs> คุยกันนะครับ
อ่า อยู่ด้วยกันนะ <laughs> โอเคครับ นี่แหละฮะ ลงมาก็เป็นพี่น้องกันนะครับ ขอบคุณนะครับทั้งสองคนครับ
ครับผมครับผมครับ